สวัสดีครับพี่น้อง ผมจะมาร้องให้ท่านฟัง ประเทศปะไทยนั้นใกล้จะพัง ต้องระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทอง นานาชาติละเขาเปิดโอเพ่น เราก็ได้เห็นนะพี่นะน้อง ประเทศปะไทยของเราเมืองทอง พวกเราพี่น้องเชิญชวนละกันมา วันพรุ่งนี้ 1 พฤศจิกายนนี้นี่นะ ประเทศของเราเปิดเชิญคนมาทั่วทั้งโลกามาประเทศไทย มาทำอะไรกันนะที่นี่ก็มาเที่ยวนะสิ จงจดจำไว้เงินทองสะพัดโบกไปมากมาย เห็นได้กับตาของตัวกับผมเอง เมื่อวานนี้ไปกิจกรรม ผมเห็นมันย้ำมันเตือนที่นี่ที่จิตที่ใจของผมนะสิ เงินทองมากมีไหลมาเทมา ตั้งแต่จอดรถ คนโบกไปมา คนขายคนค้า คนซื้อของมา คนที่ที่พักรีสอร์ทนานา ต่างก็ตั้งตารอคอยกัน รอคอยท่านเปิดประเทศให้เป็นประเวศ เขตทางคันและประเทศประไทยคงเจริญรุ่งเรืองกัน ให้เงินทองนั้นไหลมาเทมา ไอ้โควิดมันก็เป็นพิษร้าย มันนะทำลายทั่วโลกและนะ ต้องระมัดระวังให้ดีเถิดนา ปิดปากวาจาอย่าให้พูดออกไป น้ำลายอย่าให้ละกระเด็น อย่าให้มันเป็นตัวอย่างที่มี อย่าให้เชื้อโรคเข้าสามทางน้องพี่ เข้าปากจมูกนี้และก็เข้าตา